เมนูวันนี้ค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดนึ่งปลาสมุนไพรค่ะ ปลานิลนึ่งสมุนไพรเนาะค่ะพี่น้อง นี่กำลังนึ่งได้ไอฮวนๆ กำลังหอนๆ นะคะพี่น้อง มาเบิ่งวิธีทำกันเลยค่ะ ว่าหนูเฮ็ดจั่งใด สูตรของหนู สไตล์ของหนูนี่ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวนะคะ เมนูมื้อนี้มีอยู่อย่างเดียวค่ะพี่น้อง จะเป็นเมนูปลานะคะพี่น้อง สิพามาทำปลานิลนึ่งสมุนไพรค่ะพี่น้อง สไตล์หนู สูตรหนูคือเก่าค่ะพี่น้อง ค่ะ ส่วนผสมก็บ่มีหยังค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิมีหอมแดง กระเทียม พริกแห้ง พริกสดนะคะพี่น้อง ฮากผักชี แล้วก็ตะไคร้ค่ะ เอาลงไปโขลกเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็ส่วนอันนี้คือบักพริกโดดโรยหน้าเวลานึ่งนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็ผักอีตู่ค่ะพี่น้อง ผักอีตู่หลายๆ เก็บมา แล้วก็ใบหอมนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นการนึ่งปลาสไตล์หนูค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวหนูสิใส่เกลือลงไปหน่อยนึงค่ะ แล้วก็สิโขลกค่ะพี่น้อง โขลกให้มันละเอียดเลยค่ะ แล้วค่อยสิเอามาคลุกเข้ากับปลานะคะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตโขลกก่อนนะคะพี่น้อง เดี๋ยวมันหนวกหูรำคาญค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง หนูก็จะโขลกประมาณนี้นะคะ หนูก็จะใส่ผงขมิ้นลงไปหน่อยนึงนะคะพี่น้อง อันนี้คือความชอบส่วนตัวด้วยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ใส่เพื่อให้มีความหอม ความเหลืองนวลน่ากินนะคะพี่น้อง เอาละจ้า เดี๋ยวเรามาหมักปลากันค่ะ เอาละค่ะ อันนี้คือปลานิลที่หนูล้างทำความสะอาดไว้แล้วนะคะพี่น้อง ก็จะเอาพริกที่เราโขลกไว้ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้านิดนึงนะคะ อันนี้ความชอบด้วยค่ะ ผู้ใดบ่มักปลาร้า บ่กินปลาร้าก็บ่ต้องใส่ด้วยค่ะพี่น้อง ใส่น้ำปลา ใส่ผงนัวหยังไปก็แล้วค่ะ ปลาร้าสูตรออริจินอลค่ะพี่น้อง เพิ่นใส่เข้านำนี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยชูรส ความแซ่บความนัวอยู่นี่ค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายที่เพิ่นว่า ตามด้วยน้ำปลานิดนึงค่ะพี่น้อง อย่างละนิดละหน่อยค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสหน่อยนึง เอาละค่ะ ส่ำนี้ก็แซ่บค่ะพี่น้อง เฮาก็คลุกเข้าให้เข้ากัน ผู้ใดมีถุงมือนะคะพี่น้อง เอาถุงมือคลุกเลยก็ได้ค่ะ แต่หนูบ่มีเนาะค่ะ หนูก็เลยสิใส่ทัพพีนี่คลุกให้มันเข้ากัน เอาละค่ะ เดี๋ยวเฮามาจัดใส่จานค่ะ จัดใส่จาน เราก็จะรองก้นด้วยผักอีตู่นะคะพี่น้อง นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผักอีตู่บ้านเฮา ใส่หลายๆ เลยค่ะพี่น้อง แล้วเอาไว้โรยหน้าแหน่หน่อยนึงนะคะ แล้วก็ตามด้วยตะไคร้ค่ะ ตะไคร้นิดๆ หน่อยๆ ใส่ลงไป นี่ค่ะพี่น้อง ตะไคร้หนูแล้วก็ต้องตามด้วยใบมะกรูดนิดนึงนะคะ ทีนี้ เราก็เอาปลาลงไปเลยค่ะ ปลาไปเรียงไปวางค่ะ มักแบบใดวางจั่งใดสวยงามวางเลยเด้อค่ะพี่น้องหนูก็จะวางไปจั่งซี้ละค่ะ ปลาสองตัว นี่ค่ะ วางลงไปเลย เราก็เอาน้ำนี่ใส่ลงไปค่ะ เมนูนี้ค่ะพี่น้องปรุงดีๆแซ่บๆกินกับข้าวเหนียวโอ้ยแซ่บคักเลยค่ะพี่น้อง เอาละจ้าหนูสิพาเอาไปนึ่งค่ะ เอาไปนึ่งกันต่อเลยค่ะ ละค่ะน้ำเดือดแล้วค่ะพี่น้องเราก็ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ นึ่งไว้จัก30 นาทีนะคะสำหรับของหนูค่ะพี่น้องเพราะว่าถ้า นึ่งน้อยกว่านั้นหนูย้านปลาบ่สุกค่ะหนูก็โรยใบมะกรูดลงไปค่ะพี่น้อง เอาละค่ะเดี๋ยวค่อยมาอีก15 นาทีเราค่อยมาใส่ใบหอมกันแล้วก็บักพริกโดดลงไปค่ะ เอาละค่ะพี่น้องได้15 นาทีปลาเริ่มสุกค่ะหนูก็จะโรย พริกโดดลงไปพี่น้องสิว่าเป็นหยังบ่ทานโรยทีเดียวเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าบักพริกมันสุกก่อนผักเนาะค่ะมันก็จะใส่พริกโดดลงไป นี่ค่ะเพราะว่าหนูมักความแบบแซ่บๆนะคะก็เลยสิแบบค่อนข้างสิเผ็ดแน่รสจัดแน่เนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะที่จริงปลานี้เขาก็ต้องถึง30 นาทีก็ได้ค่ะพี่น้องแต่ว่าหนูก็ บ่มั่นใจเนาะค่ะเพราะว่าอยากกลัวมันบ่สุกนะคะเอาง่ายๆค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวหนูปิดถิ่มไว้นึ่งให้ครบแล้วก็ปิดท้ายด้วยผักอีตู่นะคะพี่น้องแล้วก็ ใบหอมค่ะค่อยมาเบิ่งกันตอนสุกแล้วค่ะพี่น้องเพราะว่าอย่างอื่นก็บ่มีหยังแล้วค่ะนะคะพี่น้องเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันตอนแต่งผ้าขาวค่ะ แล้วล่ะจ้าพี่น้องปลานิลนึ่งสมุนไพรค่ะพี่น้องกำลังหอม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 พี่น้องหอมผักอีตู่หอมขิงข่าตะไคร้ให้หนูใส่ลงไปนะคะมื้อนี้เครื่องจัดแน่นจัดเต็มเลยค่ะพี่น้องสีสันสิออกเหลืองๆแน่นิดๆเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าหนูใส่ขมิ้นลงไปนิดนึงค่ะบ่ใส่หลายเนาะค่ะถ้าใส่หลายมันก็จะเหลืองอ้อยเลยค่ะพี่น้องใส่พอมีสีสันแบบนี้ค่ะนี่ค่ะน่ากินค่ะปลากำลังเข้ากับน้ำนึ่งนี่ค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บนี่ค่ะปลานิลนึ่งสมุนไพรค่ะพี่น้องง่ายๆสไตล์หนูค่ะนี่ค่ะ ก็บ่มีหยังยุ่งยากเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดให้เบิ่งว่าหั่นนี่ค่ะ ก็เฮาสามารถซิมน้ำซิมรสได้เลยค่ะ เวลาที่เฮานึ่งได้สักคราวหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ถ้ามันจืดมันจางจั่งใดเฮาก็ปรุงได้ต่อเลยค่ะ ถ้าบอกง่ายๆ คล้ายๆ กับอูหม้อนี่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าหนูนึ่งจั่งซี้เอาค่ะ นี่ค่ะ กลิ่นผักอีตู่หอมฮวนฮวนขึ้นมาค่ะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เบิ่งแหน่นะพี่น้องเอ๋ย นี่ค่ะ หนูบ่อยากเว้า แล้วก็มีบักพริกโดดใส่ลงไปนำเนาะค่ะ เพราะว่าหนูเป็นคนกินเผ็ดค่ะพี่น้อง กินเผ็ดๆ ก็ใส่บักพริกโดดลงไปนำ ตักไปนำค่ะ แซ่บเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สีสันหน้าตาค่ะพี่น้องค่ะ ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะค่ะพี่น้อง มากินข้าวกินน้ำด้วยกันเด้อค่ะ บ้านหลังนี้บ่มีหยังค่ะ เฮ็ดแต่กับข้าวให้กินสู่กินสู่อยากนี่แหละค่ะพี่น้อง ไทยแหน่ อีสานแหน่ อาหารบ้านเฮาแหน่ ขนมแหน่เนาะค่ะพี่น้อง แล้วแต่เฮาสิเฮ็ดกันไปค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้อง เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจเด้อค่ะพี่น้อง เพื่อนๆ ทุกคนที่มีให้กันเสมอค่ะ ที่เข้ามาเว้านัวหัวม่วนด้วยกันค่ะพี่น้อง มาเยี่ยมมายามกันเนาะค่ะพี่น้อง มาดึงกัน มาซอยกัน มายู้กันไปค่ะ สักวันก็เฮาก็สิประสบผลสำเร็จค่ะ กับช่องน้อยๆ ของพวกเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ซอยกันเนาะค่ะพี่น้อง หนูก็สิไปเยี่ยมไปยามทุกบ้านทุกช่องที่หนูเห็นนะคะพี่น้อง หนูก็สิไปเบิดละค่ะ บ่ได้องบ่ได้อังอีหยังเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เอาละค่ะ เว้าหลายพี่น้องสิรำคาญ มาค่ะ ทีนี้มากินข้าวด้วยกันแซ่บๆ ค่ะ ปลานิลนึ่งสมุนไพรค่ะ